สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Phueksa Ribbon Art and Craft กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้มจะพาเพื่อนๆมาทำดอกทิวลิปนั่นเองค่ะ นี่นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะ อันนี้นะคะสามารถใส่เหรียญได้ทีหลังตรงนี้นะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปุ้มด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีการทำกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีเพียงกรรไกรนะคะ แล้วก็ริบบิ้นนะคะ วันนี้ปุ้มใช้เป็นริบบิ้นเบอร์ 2 ของใต้ TW นะคะ อันนี้นะ ปุ้มตัดที่ความยาวประมาณ 70 เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะ ใช้จำนวน 4 เส้นนะคะ วิธีการทำของเราก็ไม่ยุ่งยากค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมานะคะ จับปลายให้เท่ากันนะ จากนั้นนะคะ เราก็ทบกับปลายอีกด้านหนึ่ง โดยที่เราจะพับให้มันเหลื่อมกันลงมาประมาณ 1 นิ้วนะคะ นี่นะ แล้วเราก็กดให้เป็นรอยเลยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะพลิกริบบิ้นนะ โดยให้ริบบิ้นที่มีความยาวมากกว่าอยู่ด้านบนนะคะ อย่างนี้นะ จากนั้นนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการขึ้นฐาน 4 ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมา 1 เส้นค่ะ เส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 และเส้นสุดท้ายนะคะ สอดเข้ามาในช่องของเส้นที่ 1 แล้วก็ดึงเส้นที่ 3 เข้ามาในห่วงเลยค่ะ นี่นะคะ มันก็จะล็อกกันพอดีนะ เราจะได้ฐาน 4 แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราขึ้นฐาน 8 เนาะ หยิบริบบิ้นเส้นที่อยู่ข้างบนของคู่ล่างขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็พับเฉียงนะคะ นี่นะเรายึดมุมนี้เป็นหลักนะคะ ทำให้ครบทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ เราหยิบริบบิ้นเพียงเส้นด้านบนนะ เราไม่หยิบขึ้นมาทั้งคู่นะคะ จากนั้นนะคะเส้นสุดท้ายเนาะ เราทับเส้นนี้นะ แล้วเราก็สอดใต้เส้นนี้ค่ะ จะเป็นการล็อกริบบิ้นในฐาน 8 เนาะ นี่นะคะ พอเราได้ฐาน 8 นะคะ เราก็จะทำการขึ้นลูกส้มนะคะ โดยหยิบริบบิ้นขึ้นมา4เส้นค่ะ เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 ค่ะ และเส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 จะเห็นว่าด้านบนมีริบบิ้น4เส้นนะคะ จากนั้นเรานำริบบิ้นเส้นที่อยู่ล่างสุดค่ะ ปล่อยลงมา แล้วเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างตรงนี้นะคะ ขึ้นไปทับค่ะ ปล่อยลง ขึ้นไปทับ ปล่อยลง ขึ้นไปทับ ปล่อยลง ขึ้นไปทับ ปล่อยลง เราจะสังเกตว่าคราวนี้นะคะ เราไม่มีเส้นที่จะให้ขึ้นไปทับแล้วนะ แต่นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ตรงนี้นะ สอดเข้าริบบิ้นเส้นด้านล่างค่ะ นี่นะ เราสอดเข้าช่องนี้เลยค่ะ นี่นะคะ มันจะได้แบบนี้นะ เส้นถัดมานะคะ สอดเข้าช่องนี้นะ แต่มาออกช่องตรงนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดเข้าที่เดียวกันเลยค่ะ แต่มาออกช่องถัดกันมานะ จากนั้นนะคะ เราค่อยๆไล่ดึงริบบิ้นนะคะ เอาแค่พอกระชับนะ ไม่เอาจน แน่นเกินไปจนริบบิ้นยับนะคะ ไม่เอานะ นี่นะคะ พอเราไล่ดึงแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราพลิกนะ เราพลิก แล้วเราจะทำการพาดเก็บริบบิ้นนะคะ หยิบริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ เส้นนี้นะ ปุ้มจะใช้เส้นนี้นะคะ เป็นเส้นในการพาดเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็นับจากเส้นที่เราจะพาดเนี่ย ไป5เส้นนะคะ 1 2 3 4 5 แล้วพาดลงตรงช่องนี้นะ นี่นะคะ เส้นต่อมานะคะ นับเหมือนกันนะคะ 1 2 3 4 5 มันก็จะถัดจากเส้นแรกเมื่อกี้นะคะ นี่นะ เส้นต่อมาก็จะถัดกันนะคะ ถัดมานะคะ เราจะเห็นว่ามันไม่มีเส้นต่อมาให้เราพาดลงแล้วเนาะ แต่เราจะสอดเข้าช่องนี้แทนนะคะ เส้นนี้นะ พาดมาแล้วก็สอดเข้าช่องนี้ค่ะ เข้าช่องของเส้นแรกที่เราทำการพาดริบบิ้นนะ นี่นะคะ เส้นถัดมานะคะ สอดเข้าช่องเดียวกัน แต่ออกช่องที่2นะ เราเข้าช่องเดียวกันทั้งหมดนะคะ แต่ว่าคราวนี้เราจะสอดออกช่องถัดกันนะ อย่างที่ปุ้มเคยบอกไปในหลายๆคลิปนะคะ ว่าริบบิ้น1ช่องจะมีออกเพียง1เส้นเท่านั้นนะคะ ถ้าริบบิ้นช่องไหนออกมากกว่า1เส้นนะคะ หรือไม่มีริบบิ้นออกเนี่ย แสดงว่าเราทำผิดนะคะ เราจะต้องเริ่มสอดใหม่เนาะ เราจะต้องกลับไปทบทวนนะคะ นี่นะคะ เราก็ไล่ดึงให้กระชับค่ะ ปุ้มบอกเพื่อนๆไปเนาะว่าเอาแค่พอตึงมือพอนะคะ ไม่ต้องเยอะมากเนาะ เดี๋ยวริบบิ้นมันจะยับแล้ว ดอกไม้เราจะไม่สวยงามนะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ รูปทรงนะคะ แล้วเราก็พลิกนะคะ เนาะ ค่อยๆไล่ดึงอีกทีนึงให้กระชับนะ พอเราดึงให้กระชับเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการเก็บริบบิ้นค่ะ เนาะ เก็บริบบิ้นไปนะคะ เพื่อที่จะเริ่มทำกลีบนะ นี่ค่ะ เราก็จะเก็บริบบิ้นสอดไปเลยค่ะ สอดไปตามลายนะคะ มันจะออกช่องที่3พอดีนะคะทุกคน นี่นะคะ เราต้องใจเย็นๆนิดนึงนะ ถ้าเราใจร้อนนะคะ ดึงริบบิ้นแรงนะคะ ริบบิ้นจะยับเนาะ การทำริบบิ้นนะคะ มันเป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งของเราได้เนาะ แต่ก่อนครั้งแรกๆที่ปุ้มเริ่มทำก็ริบบิ้นยับเลยนะคะ ก็ฝึกฝนมาเรื่อยๆเนาะ ใจเย็นๆนะคะ ใช้สมาธิ และที่สำคัญช่วยฝึกความจำเราด้วยนะ ค่ะ พอเราได้ครบแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับมาเนาะ จะเป็นรูปอย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะทำกลีบนี้นะ กลีบด้านข้างแล้วนะคะ ให้เราจับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นี่นะ แล้วก็โค้งลงอย่างนี้นะคะ โค้งลงนะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ริบบิ้น1เส้นนะคะ ดึงโค้งลงมานะคะ ตรงนี้นะ จากนั้นนะคะ ให้เราสอดลงไปที่โคนริบบิ้นเส้นก่อนหน้า นี่นะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะ ทำเหมือนกันทุกเส้นนะคะ ดึงโค้งลงมา แล้วสอดไปที่เส้นริบบิ้นนะคะ โคนเส้นริบบิ้นเส้นก่อนหน้า ทำไปจนครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะคะ ปุ้มสอนเร็วไป สอนไม่เข้าใจนะคะ พูดตรงไหนที่ทำให้เพื่อนๆงงนะคะ สามารถเข้ามาคอมเมนต์ติชมได้เลยนะคะ บอกว่าคลิปนี้สอนเร็วไปนะคะ หรือว่า สอนไม่เข้าใจเลยค่ะ พูดให้ช้าลงหน่อยได้ไหม นะคะ หรือว่าใครนะคะมีไอเดียใหม่ๆนะ มาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ หรือว่าใครอยากให้ปุ้มทำดอกอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะ เดี๋ยวปุ้มจะเข้ามาทำคลิปตอบให้เนาะ ปุ้มจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ทุกข้อซักถามข้อสงสัยเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นข้อแนะนำนะคะ ปุ้มจะเข้ามาตอบให้นะ เส้นสุดท้ายนะคะ มันจะค่อนข้างมองยากหน่อยนะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆมาจัดกลีบกันเลยค่ะ เนาะ จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่อยๆนะ เราไม่ดึงให้ริบบิ้นยับนะคะ ใจเย็นๆนะ ค่อยๆจัดรูปทรงไปนะคะ นี่นะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้เนาะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำการพลิกกลับมา แล้วก็พาดเก็บริบบิ้นค่ะ นี่นะ เราก็ค่อยๆเก็บไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ นะคะ ทั้ง8เส้นเลยนะ นี่นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกทิวลิปของเรา ริบบิ้นส่วนที่เหลือนะคะ เราตัดทิ้งได้เลยนะคะ ระวังอย่าให้โดนกลีบด้านล่างนะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ ดอกทิวลิปของเรานะคะ นี่นะ สามารถใส่เหรียญได้ทีหลังตรงนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมการทำดอกทิวลิปกันนะคะวันนี้ ถ้าใครนะคะมีไอเดียนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวปุ้มจะเข้ามาตอบนะ สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกัน คลิปหน้านะคะ ปุ้มจะพาเพื่อนๆไปทำริบบิ้นโปรยทานอะไร อย่าลืมเข้ามาติดตามกันนะ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ